บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สุขสุขคนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนมันออกนี่เด้อพี่น้องเด้อ บนนี่ ศูนย์ หกเอ้ยศูนย์แปดหก ล่างก็คือศูนย์ศูนย์นี่พี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เลขบน ศูนย์แปดหก เลขล่างก็ศูนย์ศูนย์ ของพ่อสวัสดิ์นั่น เลขเด่นมานำกันเนาะพี่น้องเลขเด่นบนล่างมานำกันแปดหกหกแปดแต่จับคู่บ่เข้า เลขเด่นมานำกัน จับคู่บ่หมด บัดแปดเก้าบัดจับอยู่เนาะพี่น้องแปดเก้าเก้าหกก็จับ แต่แปดหกเพิ่นบ่จับเป็นตัวเด่นเพิ่นบ่จับ เลขบ่มานำกันนี่ก็บ่มาเด้อพี่น้องเด้อ เก้าศูนย์ สี่ห้านี่บ่มานำกัน จับคู่บ่เข้า เลขเด่นบ่จับใส่กันเอามาตามกันต่อวันที่วันที่ วันที่ยี่สิบสองวันพุธที่ยี่สิบสอง มกราคมสองห้าหกแปด ก็สิได้มาวันอังคารรอบเช้าวันศุกร์ก็คือรอบแรงรอบ บ่ายสามนี่เห็นบ่พี่น้องมันอยู่ติดถนน ก็สิเสียงรบกวนแน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าว่ากันอดสาเบิ่งเอา อดสาเบิ่งเอา บ่มาก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ วันพุธที่ยี่สิบสอง เอ้าเออแม่นอยู่วันพุธยี่สิบสองมื้อนี้ยี่ มื้อนี้ยี่สิบเอ็ด ว่ามันเว้าผิดส่วนมาก ส่วนมากสิเว้าผิดสิเขียนผิดนะ ก็ยอมรับเนาะพี่น้องเนาะเว้าผิดแหน่ เขียนผิดแหน่ ลาว พ่อ ลาวพ่อสวัสดิ์ เด่นบนล่าง เด่นบนล่าง เด่นบนล่างก็สิมี สอง สาม ศูนย์อันนี้คือเด่นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด่นบนล่าง สองสามศูนย์ ส่วนชุดเด่นเด้อพี่น้องชุดเด่น ชุดเด่นของเพิ่นนี่สิเป็น ชุดเด่นจะมี สามศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์อันนี้ชุดเด่น ชุดเด่น สี่คู่ รอง สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปดอันนี้ชุดร่อง ชุดรอง เลขไม่มานำกัน เลขบ่มานำกัน ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก อันนี้บ่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อจะไม่มานำกัน เอาพี่น้อง ตั้งบ่อยู่ ตั้งบ่อยู่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ เลขไม่มาด้วยกัน ส่วนเลขเด่นบนล่างนี่เป็นสองสามศูนย์ อันนี้ชุดเด่นชุดเน้นนี่ก็คือสามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ชุดร่องนี่ก็สามหนึ่งสามห้าสามหกสามแปด เลขไม่มาด้วยกัน ศูนย์หนึ่งห้าหกได้พี่น้องได้แคปหน้าจอเอา ถ้ามากระจัดตะขัดกระพานพี่น้องอันนี้คือลาวพัฒนาเด้อ ขอบุญขอบคุณพ่อสวัสดิ์อะไร ขอให้พี่น้องโชคมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม